วันนี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไร โอ้รถส่งของวิ่งเข้ามาเต็ม คันรถเลยโอ้ เอ้ามุ่งตรงขึ้นไปทางนู้นแล้ว เอาเร็ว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  โอ้โหเต็มคันรถเลย
รับมีด
อ๋อ
มันเป็นเครื่องเล็ก เยี่ยมมีดตัดเล็กนี่น่ารักมากเลยนี่ เราทำเองได้
อ๋อที่อัน
งานเล็กๆงานเล็กๆอะไรก็ทำได้
เราไม่ต้องเอาออก เออ
อ๋อคือเราเอา
มันไม่ใช่ใบมีดใหญ่เท่าไหร่คะ
859
คิดว่าคันรถ
ไอ้มันจะมาเซอร์ไพรส์อะไรอีก้เนี่ย
โอ ยคิดว่ามาเซอร์ไพรส์เป็นเต็มคันรถโอ้โหตื่นเต้น
โอ้โห ตื่นเต้น
สวัสดีค่ะสวัสดียามเช้านะคะ
อ๋อเป็นนี่
สวอิ่มไปแล้วนะคะรอบนี้ก็จะเป็นสาวๆนะคะ
จากโทรศัพท์มันเป็นอีหยังครับผม
โลกทิม
บ่ได้ทันหนังกับเขาแล้วนะ
มาค่ะ FC กินข้าว
เอามาบอก
หึ
ป้ายังไม่ได้กิน
กล้วยไม้บกที่ไหนกล้วยไม้ดิน
กินแต่ ป้ายังไม่ได้
กล้วยไม้ดิน
กล้วยไม้ดินนั่นแหละกล้วยไม้บกก็เหมือนกันนั่นแหละ
เมนูมื้อเช้าวันนี้นะคะแทนแทนแทน แทนแทนแทน
ตุ้มโฮ
ใครเนี่ยเธอเป็นใคร
มาค่ะ
เธอมาจากไหน
ครัวกลาง
มาจากต่างดาว
ฉันเห็นเธอลอยน้ำตั้งล่องตั้งล่องอยู่นะ
อร่อย
มาจากน้ำลอยน้ำมาเลยเนี่ย
ก็เป็นแม่ครัวของเราด้วย
เธอทำไมมากับน้ำมากับฝนเนี่ย
คาจิกิพัด มากับพายุ
พายุคาอะไรนะ
คาจิกิ
นี่นะคะมื้อเช้านะคะกับแอดแอนกับแอดแนนกับแอดเปรี้ยว
เอ้ยลงซื้อบัตรนี้ บัตรคะแนน
น็อกแล้ว
รับคะแนนละ
คลิปนี้นะเรียกว่าจะมาแถลงข่าวนะคุณผู้ชมนะครับ
แถลงข่าวอีกแล้ว
มีคอมเมนต์ในช่องเสือพาไปนะฮะ
จะมั่นหรือจะแต่ง
มีคอมเมนต์ถามเข้ามานะครับ ว่าทำไมแอดเปรี้ยว
สวย
นะ ไปทำจมูกมาเหรอทำไมดูหน้าเปลี่ยนไปนะฮะ
อ๋อมีคอมเมนต์มา
แท้
แต่ในความรู้สึกก็ได้นะเปรี้ยว
ว่าได้ทำจมูกไหม
ดึงให้ดูหน่อยนี่ของแท้
เดี๋ยวเรามาฟังจากปากเปรี้ยวเลยกัน
เออของแท้นะฮะของแท้
ของแท้ทำไงนะ
ของแท้
ของแท้เนี่ยของแท้
ของแท้นะคะ
เออหรือว่าเขาเปลี่ยนทรงผมใหม่แล้วสวยหน้าเปลี่ยนไปหรือเปล่า
จริงๆเราไม่ได้ทำนะคุณผู้ชมนะ
พอหนูนั่งปุ๊บเปรี้ยว
ไม่ได้ทำ
พ่อให้มานะพ่อให้มา
ก็หายไป
พอไป เสือ
พ่อให้มานะคะ
หนูฉีดแค่คาง
อันนี้ทำจริง
ทำจริงค่ะทำคาง
ไม่ปฏิเสธนะฮะ
ฉีดคางมาทีเนี้ยไปกรีดยางแล้วข้าวไม่ค่อยได้กินแล้วทำให้หน้ามันเล็กลง
ครับ
อื
คางมันก็เลยยาวขึ้น
ม
หน้าก็เลยดูเรียวขึ้น
ดูเดียว
จมูกมันก็เลยเด่นขึ้นมา
อ๋อ
จริงๆอะจมูกไม่ได้ทำ
สวยแบบธรรมชาติขึ้นมาเลย
ไม่ได้ต้องขยับออกไปจะนั่ง
เขาทักหลายคนแล้วว่าทำจมูกนะถ้าหนูทำอะหนูจะเอาโด่งแบบนี้
โอ
ตามนั้นนะฮะไม่ได้ทำ
้
ไม่ได้ทำนะ FC เนาะที่มีคอมเมนต์มาเนาะ
แข็งไป
อันนี้คือรอบสองไหมเนี่ย
แต่ว่ามันน่าจะจืดอะใส่บักถั่ว
รอบแรกไปแล้วใช่ไหม
รอบแรกสว
รอบแรกทีมแม่ครัว
รอบสองทีมวัยรุ่น
อันนี้ทีมอ่อนเยาว์
เขียว
อ่อนเยาว์นะ
เออรอบแรกเนี่ยอายุรวมกันประมาณ300
เฮ้ย
ปีเนาะ
เอ้ยแอนด้วยอย่าไปทักเขา
นะคะ
ไม่มีนายเหมือนใครมันเหมือนเปรี้ยวนะคุณได้
เหมือน
อ๋อก็ไม่รู้เขาเนาะเออ
เนาะเหมือนมาก
เอาเสือโชว์ฝีมือกินไข่ดาวทางนี้หน่อย
ผักทำไมเยอะจัง
อ้าวนี่แหละ
ผักมีประมาณ80อย่าง
ปลาสวนผักยังไม่ออกมาดิ
อืม
ไอ้ปลาหายไปไหนแล้วปลาเมื่อคืน
น้ำพริกไง
อ๋อกลายเป็นน้ำพริก
เออเขาดัดแปลง้
โอ
เป็นไงไอเดียป้าในบ้าน
เออ
ถึงกับตะลึง
ตะลึงเลย
ผักอะไรบ้างเนาะเนี่ย
ค่อยมีชอบเด็ดนกตีกัน
ฮะนกจีบกัน
อะไรบ้าน
เฮ้ย
โอ้ย
เจ้านี่สายตาดีเนาะ
เฮ้ยไม่ใช่มันนั่นบอ
มองเปรี้ยวตัวเท่ามด
เขาบอกแล้วว่าค่อยนั่งลงแล้วเปรี้ยวหายไป
ไม่ค่อยซูมเกินไป
เปรี้ยวต้องทั้งนะ
เออปุ๊ต้องทำอย่างนี้ปุ๊
พูดตรงนี้
นี้
ทำเงงๆใช่ไหม
โอ้โหกินข้าวแบบทรมานนะปุ๊เนาะเออ
ทำเงงๆไหม ผู้ใดเปิดเพลง
นะมันบ่เข้าดอก
พี่เสือ
รถแห่บ้านว่าน
อืม
ดังมาถึงนี่เลยเหรอ
ดัง
เมื่อคืนรู้ยังว่าเสียงอะไรมันดัง ที่เราเดินกลับบ้านกัน
อืม
ใช่ไหม
ไม่รู้มันดังโอ
อ่าท้องห้อง้
ดังแบบ
ท้องห้องดัง
เขาร้องแบบ
ไม่ใช่ มันดังมาจากนู่นจำปาดง
ได้ยินตั้งแต่ตอนเรากินข้าว
ได้มันดังแบบคล้ายๆอะไรหอนๆโอ้
ย่าไปใส่ดูภูสลาบอก
อ๋อเครื่องเสียง
เครื่องเสียงใคร
ไปเอานั้น
เออเวลาเขาเปิดแล้วมันหอนนะ
นี่
เอาเม็ด
เออก่อนที่เขาจะคุยนะมันก็หอน
มันหอนดัง ไอ้มันหอนถึงไง
มันอ๋อมันหอนนานเนี่ยมันไม่ได้ไปหาหอนไม่นาน
บอก เหรอ
ตอนนี้เขามีงานบุญประดับดิน
อืม
ที่ไหน
ที่ไหน
บ้านว่าน
โอ้โห เธอรู้ข่าวมาจากไหน
มีรถแห่ด้วย
นิตยาบอก
ใครก็จะเอาแต่เปรี้ยวเอาแนนที่มาวันถ่ายแนนนั่น
เห็นฝั่งโน้นบ้างเห็นฝั่งนี้บ้าง
เออเอาถ่ายแนนเพราะเราไม่ถ่ายเปี้ยพูดแล้วเมื่อกี้
มันก็เห็นกันทุกคน
เอาแนนแนนสวยเหมือนเดิม
เพิ่มเติมคืออ้วน
อุ้ยเท่าเดิมนะ
ไม่ได้อ้วนหรอก
ตอนนี้มีแต่กล้ามขึ้นแล้วนะ
เขาบอกว่าอวบอันกำลังดี
อืม
อืม
อันนี้ใช่ผักชูรสใช่ไหม
แมน
เอาทำไมเสือรู้อ่ะ
อืมเคยกินอยู่
อืม
แต่ตอนนั้นกินแบบดิบเลยนะ
กินดิบได้เหรอเขาไม่ให้กินดิบนะ
กินกับลาบหมูเพื่อนพากินอ่ะ
มันมียางเดี๋ยว
อืม
เหมือนใบมันใช่ไหม
เออมันคล้ายๆใบมันสำปะหลัง
เหมือนใบมัน เหมือนใบมันเขาบอกไม่ให้กินดิบมันเหมือนใบมัน
อืม
มันมียางนะมันจะกัด
กล้องคอยบังกล้องไอ้เสือหรือเปล่า
เสียงอะไร
ไม่บัง ไม่บังนี่ไงอ้าวนี่ไงเสียงที่มาที่ไป นี่
ใช่
ที่มา
กล้องก็มี
ไม่ต้อง
แต่พุ่งมันเน่าหรือเปล่า
ฝนหยุดตกแล้วนะคะบุญเหลือบุญรอดก็ออกมากินหญ้าแล้วนะคะ ถ้าฝนตกก็ต้องพาน้องวิ่งเข้าบ้านนะคะอยู่ใกล้ๆนี่เองนะคะ มาลุ้นค่ะว่าวันนี้นะคะลุงเสือภาษาจะมาทำห้องน้ำหรือเปล่านะคะ วันนี้ลุงเสือภาษาจะมาทำห้องน้ำไหมเนาะ ใบบอนนะคะ FC บอนอันนี้มันกินได้หรือเปล่าเนาะ แกงยอดอ่อนๆนะถ้าเป็นใบเผือกนะแกงได้นะ โอ้นี่แหละเขาบอกว่า คนปิ้นป้อนเหมือนน้ำกิ้งอยู่บนใบบอนนะคะเขาก็หาเปรียบเทียบได้ดีเนาะ โอ้ เสี้ยนฝรั่งนะคะเสี้ยนฝรั่ง กำลังบานงามงาม อ้าวตำลึงก็มีนะคะ ตรงนี้ ใบตะกบ ตะกบตัดออกแล้วก็ขึ้นอีกเหมือนเดิม เหลือตรงนี้ที่ยังไม่ได้ ตัดแต่งเนาะ ว้าวต้นอันนี้ก็โตมากเลยต้นมะขามเทศ เดี๋ยวมันดูอุ้ยลมพัดเย็นๆนะคะ FC ลมพัดเย็นๆมาดู ถ้าหมดฝนนี้ดอกเฟื่องฟ้าก็ออกดอกนะคะ FC โอ้เห็ดแกะนะคะ FC นี่ เอาไปทำลาบ นี่เอาไปทำลาบเห็ดแกะนะ FC มันเกิดจากไม้ไผ่เนาะ กินได้นะคะอ่อนด้วยนะนี่ พ่อเคยทำให้กินนี่กำลังแตกยอดเลยนะคะ หรือว่าเราจะเอาปุ๋ยมาหว่านดี ปุ๋ยเร่งดอกนะคะไม่ใช่ เร่งต้นนะคะปุ๋ยเร่งดอกนะคะ กำลังต่อยอดสวยงามเลยเนาะ ถ้าเราเอาปุ๋ยมาหว่านนี่ก็จะออกดอกบานสะพรั่งเลยนะคะ หรือว่าเราจะเอาดอกไม้มาหว่านดี ต้นมะละกอฮอลแลนด์ อ้าวต้นอะไรมาแอบโตอยู่ตรงนี้นี่ โอ้ ต้นที่เราปลูกแล้วมันขึ้นเองต้นอะไรเนาะนี่ อ้าวมะละกอต้นนี้ก็ เป็นตัวเมียอีกนะคะ ดูยอดมันนะ มันน่าเด็ดไปลวกเนาะ น่าเด็ดไปลวกจริงๆอ้าว อ้อยเราก็เอาไปหมดแล้วเนาะ ก็พา FC เดินเลาะชมทางรอบนอกนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ให้แม่ดาด้วยนะคะสวัสดีค่ะชมคลิปไม่ข้ามด่านสัก5 นาทีนะคะวันนี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไร โอ้รถส่งของวิ่งเข้ามาเต็ม คันรถเลยโอ้ อ้าวมุ่งตรงขึ้นไปทางโน้นแล้ว เอาเร็ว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  เร็ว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 เข้าไปเดี๋ยวเราวิ่งเขามาเซอร์ไพรส์ของใครเนาะ โอ้โหเต็มคันรถเลย
รับมีด
อ
รับมีดตัดหญ้า
๋ อ
มันเป็นเครื่องเล็ก เยี่ยมมีดตัดเล็กนี่น่ารักมากเลยนี่ เราทำเองได้
อ๋อที่อัน
งานเล็กๆงานเล็กๆอะไรก็ทำได้
เราไม่ต้องเอาออก
อ๋อคือเราเอา
มันไม่ใช่ใบมีดใหญ่ เท่าไหร่คะ
859
คิดว่าคันรถ
ไอ้มันจะมาเซอร์ไพรส์อะไรอีก้เนี่ย
โอ ยคิดว่ามาเซอร์ไพรส์เป็นเต็มคันรถโอ้โหตื่นเต้น
โอ้โห ตื่นเต้น